วันจันทร์ที่ 24 มีนาคม
ไปเราจะพาขึ้นไปข้างบน คืนนี้วันแรกนะคะ คืนแรกนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าจะมี แม่ มองไปข้างล่าง ปึ๊บ
เมื่อท่านลงจากวิหารแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญ ขอเชิญทุกท่านก้าวเข้าสู่ประตูแห่งความเป็นมงคล
ค่ะ เมื่อเช้าก็จะมีแห่หลวงพ่อโตนะคะ
ก้าวเข้าสู่ ประตู
ที่นะ
แห่งความเจริญรุ่งเรืองใหญ่โต
คะ ท่าน้ำ จะมองเห็นปลาเห็นไหมเอ่ยกลางคืน
จูงมือพ่อ จูงมือแม่ จูงมือสามี จูงมือภรรยา จูงมือกุลบุตร จูงมือกุลธิดา เข้าสู่สำนักงานหลวงพ่อโต บันทึกชื่อสกุลของท่าน
ปลาตัวใหญ่มาก
ลงในบัญชีบุญองค์หลวงพ่อโต ร่วมเป็นเจ้าภาพ จากงานประจำปีถวายแด่องค์หลวงพ่อโต
คืนนี้คืนแรกนะคะ
ได้บุญแน่ๆได้บุญแน
วัดหลักสี่นะคะทุกคน
่ๆบันทึกชื่อ
วัดหลักสี่ราชสโมสรนะจ๊ะทุกคนอุ้ย
ครอบครัวของท่าน ลงในบัญชีบุญ
ถ้าเพื่อนๆว่าง
หลวงพ่อโต
ก็มา
ท่านจะได้รับ
ทำบุญไหว้พระได้นะคะทุกคน
ความเป็นมงคล ท่านจะได้รับของที่ระลึก